สวัสดีครับ เมื่อพูดถึงคำว่าบ้านสำหรับหลายคนอาจหมายถึงสถานที่ที่เราเกิดเติบโตหรือมีครอบครัวอยู่ แต่สำหรับบางคนบ้านอาจไม่ได้อยู่ที่จุดเริ่มต้นของชีวิต แต่อยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ที่หัวใจรู้สึกว่าใช่ นี่คือเรื่องราวของคุณลีโอ หนุ่มชาวอังกฤษเจ้าของช่อง YouTube ที่มีชื่อว่าลีโอจอยเขาคือหนึ่งในคนนั้นคนที่ตามหาความรู้สึกของคำว่าบ้าน จนสุดท้ายเขาได้มาเจอมันที่เมืองไทย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับชมกันได้เลย แต่ก่อนไปรับชมทางช่องต้องขอขอบคุณข้อมูลจากต้นคลิปด้วยนะครับ เรื่องราวของคุณลีโอทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น ตอนที่เขาอายุประมาณ 17-18 ปี คุณลีโอเขาเริ่มรู้สึกว่าประเทศของตัวเองไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตของเขาเลย มันเหมือนเป็นที่ที่เขาไม่สามารถเข้ากันได้ มันไม่ใช่เพราะว่าเขาเกลียด แต่มันแค่ไม่ใช่ จากนั้นเขาจึงเริ่มมองหาสถานที่ใหม่บนโลกใบนี้ สถานที่ที่อาจจะเหมาะกับตัวเขามากกว่า คุณลีโอเขาเริ่มดู YouTube หาข้อมูลเกี่ยวกับประเทศต่างๆในเอเชีย และเอเชียก็เป็นภูมิภาคที่เขาให้ความสนใจมากอยู่แล้ว ประเทศอย่างญี่ปุ่น จีน อินโดนีเซีย ล้วนอยู่ใน list ของเขา คุณลีโอบอกว่าสิ่งที่มันแปลกก็คือเขาชอบเอเชีย แต่เขาไม่เคยสนใจประเทศไทยเลย เขารู้จักแค่ว่าประเทศไทยมีช้าง แต่เขายังไม่เคยเห็นภาพของประเทศนี้อย่างจริงจังสักครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง พ่อและแม่ของเขาตัดสินใจพาเขาไปเที่ยววันเกิด และประเทศที่พวกเขาเลือกก็คือประเทศไทย คุณลีโอบอกว่าตอนแรกเขาไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอใกล้ถึงช่วงจะเดินทาง เขาก็เริ่มค้นหาเกี่ยวกับประเทศไทยอย่างจริงจัง และความรู้สึกแปลกๆมันก็เริ่มก่อตัวขึ้น เขารู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก และทันทีที่เขาก้าวลงจากเครื่องบินมาถึงเมืองไทย คุณลีโอบอกว่าเขารู้สึกเหมือนถูกโอบกอดด้วยความอบอุ่น มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูก ราวกับว่าเขากำลังกลับบ้าน ทั้งที่ที่นี่คือครั้งแรกที่เขาได้มายืนอยู่บนแผ่นดินแห่งนี้ คุณลีโอบอกว่าทุกอย่างมันดูมีเสน่ห์ ทั้งผู้คน บรรยากาศ วัฒนธรรม ทุกอย่างมันรู้สึกพอดีไปหมด ตอนนั้นพวกเขา plan ไว้ว่าจะอยู่กัน 2 อาทิตย์ แต่ผ่านไปไม่กี่วัน ลีโอบอกพ่อกับแม่ว่าเขาไม่กลับอังกฤษแล้ว เขาขออยู่ประเทศไทยต่อไป และโชคดีที่คุณลีโอ มีเงินเก็บไว้พอสมควร มันเลยทำให้เขาสามารถอยู่เมืองไทยต่อได้อีก 2-3 เดือน ซึ่งพ่อและแม่ของเขาก็ยอม เพราะพวกเขาทั้งสองเชื่อมั่นในตัวของลูกชายอย่างคุณลีโอว่าเขาจะดูแลตัวเองได้ แต่แน่นอนครับ ชีวิตจริงมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะหลังจากที่คุณลีโออยู่ไทยได้ไม่กี่เดือน เงินเก็บของเขาก็เริ่มหมดทำให้คุณลีโอตัดสินใจกลับอังกฤษ และนั่นมันก็กลายเป็นการตัดสินใจที่เขาต้องขอบคุณตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะไม่กี่เดือนหลังจากที่เขากลับอังกฤษ ทั้งโลกก็เข้าสู่ยุคโควิดอย่างเต็มตัว คุณลีโอบอกว่าหากเขาไม่ได้กลับอังกฤษในตอนนั้นเขาอาจติดอยู่ที่ไหนสักแห่ง โดยที่เขาไม่มีรายได้ ไม่มีภาษาที่สื่อสารได้ และเขาอาจไม่มีทางกลับบ้านได้อีกเลย แต่เพราะตอนนั้นเขาตัดสินใจกลับได้ทันเวลา เขาจึงมีโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เขาได้งานพาร์ทไทม์ได้เงินช่วยเหลือจากรัฐ และที่สำคัญที่สุดก็คือ เขาได้ใช้เวลาเรียนภาษาไทยอย่างจริงจัง คุณลีโอใช้เวลาทุกวันฟังเพลงดูซีรีส์ไทย คุยกับคนไทย ซึมซับภาษาและวัฒนธรรม จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเขาไปเลย คุณลีโอบอกว่าถ้าตอนนั้นเขายังอยู่ไทย เขาคงไม่มีเวลาหรือแรงผลักดันขนาดนั้นในการเรียนภาษา เพราะเขาต้องหาเงินต้องปรับตัวหลายอย่าง แต่การอยู่ที่อังกฤษในช่วงโควิด มันกลับกลายเป็นเวลาทองคำสำหรับเขาในการเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเมืองไทย และวันหนึ่ง ฝันของคุณลีโอก็กลายเป็นจริง เพราะเมื่อ 2 ปีก่อน เขาได้กลับมาที่เมืองไทยอีกครั้ง และครั้งนี้ไม่ใช่แค่การมาเที่ยว แต่เขามาอยู่ที่เมืองไทยจริงๆ เขามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ที่เขารู้สึกว่าใช่ที่สุด คุณลีโอบอกว่าวันที่เขาก้าวออกจากสนามบินในกรุงเทพ เขารู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ทุกป้ายภาษาไทยที่เขาอ่านออกได้ ทุกคำพูดที่เขาเข้าใจ มันทำให้เขาภูมิใจในตัวเองมาก และรู้สึกว่าสิ่งที่เขาอดทนฝึกฝนมาทั้งหมด มันไม่ได้สูญเปล่า ทุกวันนี้คุณลีโอคืออีกหนึ่งคนที่บอกว่าประเทศไทยคือบ้านที่เขาตามหามาทั้งชีวิต มันไม่ใช่แค่เรื่องของอากาศ อาหาร หรือราคาค่าครองชีพ แต่มันคือความรู้สึก ความผูกพันที่เขามีต่อผู้คน ภาษาและวัฒนธรรมครับ และสิ่งที่เขาอยากบอกกับใครก็ตามที่คิดจะมาอยู่ที่ประเทศไทยก็คือ ถ้าคุณอยากเข้าใจประเทศไทยให้ลึกซึ้ง อย่าแค่มาอาศัยอยู่ แต่จงเรียนภาษา เรียนวัฒนธรรม เพราะทุกอย่างที่คุณอยากเข้าใจมันซ่อนอยู่ในภาษาและวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่จากคลิปนี้ก็ได้มีคนไทยที่ได้อาศัยอยู่ในต่างประเทศเข้ามาร่วมแชร์ประสบการณ์ของเขาไว้อย่างน่าสนใจ โดยเขาได้บรรยายว่าเอาจริงๆในฐานะที่เป็นคนไทยจากการที่ไปอยู่มาหลายประเทศแล้วในแถบยุโรปและอเมริกา ลุงว่าประเทศไทยน่าอยู่มาก อันนี้ไม่ได้ชมประเทศของตัวเอง แต่บอกจากประสบการณ์ตรง ประเทศไทยมีอาหารอร่อย มีผลไม้ตามฤดูกาล มีทะเลทางใต้สวยงาม มีป่าเขาทางภาคเหนือสวยอีกแบบ และเดี๋ยวนี้การเดินทางในกรุงเทพก็สะดวกสบายมากกว่าสมัยที่ลุงเข้ามาเรียนในกรุงเทพเสียอีก ในสมัยนั้นค่ารถเมล์1บาท75สตางค์ ข้าวราดแกงในโรงเรียนกับข้าว2อย่าง5บาท คนไทยมีจิตใจที่ดี ต้อนรับชาวต่างชาติดีมาก คนไทยเป็นคนที่ขี้เกรงใจ กับชาวต่างชาติจะช่วยเหลือช่วยแนะนำให้ดีมาก ถึงแม้จะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยดี แต่พวกเขาก็เต็มใจช่วย ตอนนี้ลุงอยู่ที่อเมริกากำลังจะย้ายกลับไปอยู่ที่ประเทศไทยในเร็วๆนี้ ที่นี่คนอเมริกันบางคนเหยียดคนไทยไม่ชอบคนไทย ยกเว้นคนที่เคยไปเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วเท่านั้น พวกเขาถึงจะชอบคนไทย ลีโอคิดถูกแล้วที่เลือกประเทศไทยไม่ใช่ประเทศอื่นไม่ดี ประเทศญี่ปุ่นก็ดี แต่คนญี่ปุ่นนิสัยจะไม่ค่อยยุ่งกับใครเหมือนกัน แต่เขาสะอาดและเป็นระเบียบดีลุงชอบ คนไทยยินดีต้อนรับ ขออย่างเดียวอย่ามาสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศไทยก็พอ และที่เกลียดมากๆ มีประเทศเดียวก็คือประเทศที่ชอบเคลมของไทยทุกสิ่งทุกอย่างที่ไทยทำมาในอดีต อยากได้เป็นของตัวเองไปซะหมด เมื่อไม่นานมานี้ก็มาร้องเพลงชาติของตัวเองบนแผ่นดินไทยอีก คนแบบนี้คนไทยไม่ต้อนรับนะ ไม่ต้องมาเหยียบเลย อีกความเห็นนะครับ บอกว่าขอบคุณสำหรับความรักความผูกพันที่มีต่อบ้านหลังนี้ที่ชื่อว่าประเทศไทย ขอให้คุณรายล้อมด้วยมิตรภาพที่ดี ผู้คนที่รักและเอื้ออาทรต่อกัน ดูแลสุขภาพและพาพ่อแม่มาเยี่ยมบ้านหลังนี้บ่อยๆนะ อีกความเห็นนะครับ คุณลีโอทัศนคติดีมาก เท่าที่สังเกตฝรั่งอายุน้อยมักเปิดกว้างต่อสิ่งใหม่ แต่ที่น่าเสียดายคือฝรั่งสูงอายุที่มาเกษียณในไทยหลายคน พวกเขาทัศนคติแย่ พวกเขาไม่คิดจะปรับตัวเข้าหาคนในท้องถิ่นเลย แต่อยากให้คนในท้องถิ่นปรับตัวเข้าหาตัวเอง อีกความเห็นบอกว่าขอบคุณที่คุณลีโอรักเมืองไทย เราชอบเที่ยวบางทีก็ไปเที่ยวต่างประเทศแต่ไม่เคยคิดจะย้ายไปอยู่ที่ไหนเลย เพราะสำหรับเราเมืองไทยสบายสุด ขอให้อยู่ที่นี่อย่างมีความสุขนะ และในคลิปนี้ก็มีอีกหลายคอมเมนต์มากครับ ที่พวกเขาเข้ามาชื่นชมในทักษะการพูดภาษาไทยของคุณลีโอ บางคนบอกว่าคุณลีโอพูดภาษาไทยชัดเหมือนเป็นคนไทยแต่หน้าฝรั่ง บางคนก็ชื่นชมที่คุณลีโอทั้งพูดภาษาไทยได้ และยังใช้ศัพท์ที่ฟังง่ายรื่นหู ใช้คำเชื่อมได้แบบคนไทยแท้ๆ ซึ่งมันหมายถึงว่าคุณลีโอไม่เพียงแต่พูดไทยได้เท่านั้น แต่เขายังเข้าใจบริบทการพูดนั้นอย่างถ่องแท้ ทางช่องขอชื่นชมที่คุณลีโอได้ทำการบ้านก่อนที่จะมาอยู่ประเทศไทยได้อย่างดี และนี่ก็คือเรื่องราวของคุณลีโอ ก่อนที่เขาจะได้มาอยู่ที่ประเทศไทยสมใจ รวมถึงความคิดเห็นที่มีผู้คนได้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นในคลิปของคุณลีโอนะครับ คุณผู้ชมฟังเรื่องราวนี้จบแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ